ฝนตกหนักอย่างแฮงนะครับหลากหลายมื้อนะครับโดยสถานการณ์เราต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับเอาเป็นว่าทั่วภาคอีสานได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวโอสิภาไปเริ่มข่าวแรกนะฮะอยู่ที่จังหวัดสกลนครก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจังหวัดสกลนครนะครับจากสภาพฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาส่งผลให้น้ำท่วมขังในบริเวณเขตเทศบาลสกลนครและกับบริเวณแหล่งท่องเที่ยวพญาเต่างอยนะครับสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปเร่งระบายน้ำโดยด่วนครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่
ค่ะ
บริเวณเขตเทศบาลสกลนครนะครับโดยที่บริเวณโดยรอบนะครับทำให้น้ำท่วมขังนะฮะเนื่องจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง 2-3 มื้อที่ผ่านมานะครับหลังเทศบาลนครสกลนครนะครับผมที่บริเวณหม่องนี้ที่ได้เห็นตามภาพนะฮะ โดยนายโกมลที่คาธนานนท์ครับนายกเทศมนตรีนครสกลนครครับพร้อมทั้งนายสุมนิตที่คธนานนท์นะครับรองนายกเทศมนตรีนครสกลนครพร้อมด้วยกองช่างนะครับของเทศบาลนครสกลนครเนี่ยแหละครับเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบน้ำขังน้ำท่วมขังในชุมชนนะครับหลังเทศบาลนครสกลนครน้ำท่วมขังถนนสูงถึง20เซนติเมตรมีระยะทางกว่า150เมตรนะครับ กะรถเล็กนี่สามารถสัญจรไปมาได้ยากนะครับพี่กุ้งครับแต่กะรถใหญ่ก็สามารถสัญจรไปมาได้แต่เพิ่นคาดการณ์ว่าถ้าบ่มีฝนตกลงมาซ้ำเติมอีกเทื่อนึงนี่น้ำก็สิกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนี้นะครับพร้อมกันนั้นนะครับเพิ่นก็ได้เร่งประสานขอความสนับสนุนนะครับเครื่องสูบน้ำระยะไกลจำนวน1ชุดและก็เครื่องสูบน้ำจำนวน
ค่ะ
ครับเครื่องสูบน้ำ14 นิ้วฮะจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต7สกลนครเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากชุมชนจนกว่าสถานการณ์น้ำสิคลี่คลาย
ค่ะ
น้ำก็เป็นตาย่านแห้ง
นี่คือบรรยากาศในการลงพื้นที่ไปนะคะไป สูบน้ำออกจากพื้นที่ที่เป็นใจกลางเมืองนะคะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในการที่จะสัญจรไปมานั่นเองนะคะหลายคนก็
ครับ
อยากจะรู้ว่าพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวพื้นที่ที่หลายๆคน
ครับ
นะคะ อยากจะรู้ว่าน้ำท่วมบ่นะคะโดยเฉพาะจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะนั่นก็คือแหล่งท่องเที่ยวพญาเต่างอยนั่นเองนะคะซึ่งทาง นายเกรียงไกรนะคะจิตธรรมค่ะเพิ่นเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครนะคะเพิ่นแจ้งแบบนี้ค่ะเพิ่นบอกว่ามีน้ำเอ่อล้นจากลำน้ำพุงนะคะเข้าท่วมบริเวณลานสักการะพญาเต่างอย
ครับ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะของจังหวัดสกลนครซึ่งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะเพิ่นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมและก็เฝ้าระวังเบื้องต้นเพิ่นได้มีการนำเรือท้องแบนนะคะไว้อำนวยความสะดวกแก่ร้านค้าที่จำหน่ายสิ่งของอยู่ที่บริเวณลานพญาเต่างอย
ครับ
ซึ่งทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะจังหวัดสกลนครเพิ่นได้มีการประสานเขื่อนน้ำพุงนะคะให้ควบคุมเรื่องของการระบายน้ำนะคะเพื่อที่จะให้ลดผลกระทบนะคะให้ได้น้อยที่สุดนั่นเองและก็หากบ่มีปริมาณฝนตกลงมาเพิ่มเติมในพื้นที่สถานการณ์ก็คงจะ คลี่คลายไปนั่นเองนะคะ นี่คือทางอีสานเกือบตอนบนเนาะ
ครับ
ทางอีสานตอนบนทางสกลนครกะท่วมคือกันค่ะคุณผู้ชมคะ หลายพื้นที่นะคะ เนื่องจากว่ามันมีปริมาณฝนที่ตกมา
ตกลงมา 2-3 มื้อต่อกันเลย
ต่อเนื่อง ค่ะ แล้วก็มันเป็นฝนสะสมในพื้นที่
นะครับ
น้ำในพื้นที่ก็มี มันก็เลยส่งผลให้น้ำเนี่ยอาจจะไหลบ่ทันส่วนหนึ่ง แล้วก็ต้องเร่งมีการระบายออกมานะคะ
ครับ
นี่คือพื้นที่ของจังหวัด
สกลนคร
สกลนครนั่นเองค่ะ